ใช้งานด้วยไปฝั่งซ้าย ปัดไปฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลย ไม่ปัดขวาเลย โอ้โห เด็กอ้วน ฟอร์เดอร์คุณเลยครับละครคุณเลยฟอร์โดนะครับฟอร์โดไม่ใช่ฟอร์เดอร์ คอมนะครับฟอร์โดโฟลเดอร์โฟลเดอร์ อิ่มแล้วเดินหนีเลยใช่ครับฟอร์โด อืม ละครคุณธรรมหน่อยโต๊ด วันนี้ละครคุณธรรมน่าจะไม่ได้ฉาย ทุกคน อดใจรอตอนต่อไปครับ โต๊ดเมื่อไหร่เรียกฟอร์โดเมื่อวาน ผมคนชลบุรีนะครับผม นั่งแอคเลยนะเอ้ยไม่ใช่5 ถึง 5เพื่อนใน5 ถึง 5ดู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  ดูดูมัน ดูมัน ทุกคนมารอชมละคร ละครคุณธรรมกดติดตามตอนต่อไปนะครับ เรื่องฉายยังไม่มีกำหนดนะครับทุกคน ไม่กินอะไรหากินใบไม้ ตกอะครับ พวก เศษขนุนป่าครับที่มันตกมาพี่ขาขอเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงไม่ได้ครับเฉพาะ ได้แต่เฉพาะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดนักเขียวสวนสัตว์เปิดนักเขาเขียวนะครับ กิน หายใจแรงจัง โมโหอ่ะโมโหอ่ะทำไมไม่ยอมเรียก ทั้งที่เราเรียกตั้งแต่เช้าตั้งแต่นานแล้ว แม่หม่ำเร็วมาก เคี้ยวบอกไม่รู้เนี่ย กินเปลือกด้วยเหรอ กินครับ เอามาไว้โต๊ด ทำฟันใกล้ฉันอ่ะ ไปวัดเจ้าหน้าหน่อยครับพี่โต๊ดโอ้โห เขากินหญ้าก็เหมือนไอ้นี่แล้วเขาเหมือนขัดฟันแล้ว วันนี้สาวไม่เชิญโต๊ดเข้าไลฟ์เลยครับ ไปไม่เป็นเลย โอ้โห เมื่อวานผมรั่วจริงครับอยู่ดี เขาก็เชิญผมอ่ะแล้วผมก็ดันทะลึ่งกด แล้วก็รีไวซะด้วย หมูหันหมูยอหมูหยองเลยครับ โหที่เอ่ยมานี่อร่อยทั้งนั้นเลยนะพี่เบส วันนี้เดี๋ยวพอก็มาเห็น หรอ ก็เดี๋ยว ให้ผอ.ลบครับ ชื่อบน กำแพง ใครเขียนโทนี่ พี่นิกครับพี่นิกเขียนครับ ผม เป็นคนผมแค่ชี้ให้เฉยนะครับ